สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งมาแชร์ให้กับทุกคนได้รับฟังครับผม เรื่องราวมีอยู่ว่า เวลาที่เราอยากได้ หรือว่าต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งจากใครสักคนหนึ่งครับผม ให้เราถามตัวเองทุกครั้งครับผมว่าเพราะเหตุอะไรเราจึงสมควรได้รับสิ่งนั้นจากเขาครับผม ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการความรักจากใครสักคนหนึ่งครับผม ให้เราถามตัวเองก่อนครับว่า เพราะเหตุอะไรครับผม เราครับผมจึงควรได้รับความรักนั้น หรือแม้แต่หรือแม้กระทั่งความช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่งครับผม ให้เราถามตัวเองก่อนครับว่า เพราะเหตุอะไร เราจึงควรได้รับความช่วยเหลือนั้นครับผม ถามตัวเองก่อน แล้วค่อยไปขอความช่วยเหลือจากเขาครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ